สวัสดีครับผมนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนครับมาดูวิธีการเล่นเจ้าวูลาโอสกันนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมและชมคลิปผมผ่านในส่วนของ playlist Pokemon Unite นะครับก็สามารถรับชมได้ใน playlist ท้ายคลิปหน้าคลิปนะครับในช่องได้เลยนะครับผมตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับเจ้าวูลาโอสนะครับผมก็เป็นโปเกมอนนะครับสายออร์เดอร์นะหรือสายสมดุลนั่นเองนะครับเป็นโปเกมอนโจมตีสาย ATK นะโจมตีระยะใกล้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ skill move แล้วผมจะอธิบายใน arena กันอีกทีหนึ่งนะครับไปดูกันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ skill ติดตัวนะครับของเจ้าวูลาออสก่อนตัวร่างเล็กนะครับ skill ติดตัวนะฮะ passive skill เนี่ยมันจะแบ่งแยกกันระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่นะถ้าเกิดเป็นที่ตัวเล็กก่อนนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของ ลด CC นะครับสถานะ CC ลงนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill โจมตีกันก่อนเลยแล้วกัน skill โจมตีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าร่างเล็กเนี่ยก็จะมีการ boost damage ครั้งที่3นะเป็นโจมตีปกติ นะครับมันจะแรงขึ้นเห็นปะ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บโอเคประมาณนี้นะต่อมาครับเรามาดู skill พื้นฐานกันนะครับเริ่มกันที่ skill ท่าที่1ก็จะเป็นท่าถล่มหินนะฮะหรือ Rock Smash นั่นเอง skill นี้ก็จะเป็นการชาร์จนะครับแล้วก็ต่อยไปที่เป้าหมาย ประมาณนี้ครับ ชาร์จแล้วก็ปล่อยที่เป้าหมายเนาะคราวนี้เนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราชาร์จนะครับ นานขึ้นเนี่ยนะครับความแรงนะครับก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยนะครับจะโดน damage เบาลงนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ที่เราชาร์จเมื่อกี้นะครับชาร์จแป๊บเดียวต่อย400กว่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จนานขึ้นนะครับ เห็นปะ500กว่าเห็นไหมครับผมประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ skill ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น Headbutt นะหรือพุ่งหัวชนตัวนี้ครับ skill ก็จะเป็น skill ในส่วนของการบังคับทิศทางครับแล้วก็พุ่งชนศัตรูทำให้เป้าหมายติด stun นั่นเองแค่นี้เองนะไม่มีอะไร ไม่มีการชาร์จนะครับกดครั้งเดียวนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ง่ายๆครับสำหรับ skill พื้นฐาน นะครับผม ต่อมาเราไปดู skill แตกสายแต่ละสายกันนะครับผมตรงนี้เมื่อตัวละครนะครับมาถึงเลเวล5เนาะก็สามารถที่จะเลือกสายได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นสายแรกก่อนนะครับเป็นหมัดนะครับท่าแรกข้างล่างนะครับเป็น Wicked Bolt นะครับผมตรงนี้ ก็เป็น skill move แรกก่อนละกัน skill นี้นะครับก็จะทำการชาร์จนะครับแล้วต่อยไปที่เป้าหมายปุ้งเห็นไหมครับแล้วก็ผลักเป้าหมายไปด้านหลังนะครับผมแล้วการโจมตีในครั้งต่อไปจะเป็น boost damage ทันทีเห็นไหมครับสังเกตตรงโจมตี boost ถัดไปครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ skill นี้ครับจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นี้ก่อนแล้วต่อยนี่มันจะกลายเป็น boost damage ครั้งถัดไปเห็นไหมครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็นะครับในส่วนของตอนที่เราชาร์จเนี่ยเราจะเดินช้าลงเห็นปะ เดินช้าลงนะครับ แต่ว่า damage จะแรงขึ้นยิ่งชาร์จยิ่งแรงนะครับประมาณนี้เห็นไหมฮะ อาจจะเดินช้าลงแล้วเราจะโดน damage เบาลงด้วยเดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้มันตีก่อน ตี รวมโดนเท่าไหร่ให้ดูโดน40 45ใช่ไหมถ้าเราชาร์จอยู่อะ เห็นภาพโดน36เห็นไหมโดนเบาลงนั่นเองนะครับก็นะครับสังเกตนะครับว่ามันจะมีนะครับ ระยะออร่าเป้าหมายนะครับก็จะมีด้านข้างแล้วก็ตรงกลางนะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับจะโดนคลิแล้วก็ผลักออกไปข้างหลังด้วยนะฮะ ในทางกลับกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นะครับแล้วก็ชาร์จแบบไม่เต็มเนี่ยนะครับมันจะเป็นการชกแล้วก็ลด cooldown ลงนะครับผมแล้วก็ทำให้เป้าหมายที่โดนชกเนี่ยนะครับจะ มีสภาพ slow หรือเดินช้านั่นเองเดี๋ยวไปดูนะ เนี่ยจะเดินช้านิดนึงนะครับ เห็นปะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก็ได้ยาจิรอนก็ได้มันจะช้าหน่อยนึง แล้วก็ลด cooldown ด้วยนะเดี๋ยวดูนะผมต้องเอา cooldown ออกก่อนโอเค เห็นไหมครับจะเร็วขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราชาร์จเต็มล่ะนะครับถ้าเราชาร์จเต็มแล้วเราต่อยดูนะฮะ เนี่ย cooldown ตั้ง7วินะแต่ถ้าเกิดว่านะครับเราใช้ skill นี้นะครับแต่ว่าเรากดแบบไม่เต็มล่ะ cooldown จะลดลงนะฮะให้ดู เห็นไหมครับเหลือแค่4วิเองนะครับต่างกันเลยนะ7กับ4นะครับผมตรงนี้ผมก็เป็น skill อีกท่าหนึ่งครับเป็นท่าสับคอนะครับหรือ Thrust Chop นะครับผมท่านี้ก็เป็นการต่อยเป้าหมายนะครับแล้วทำให้เป้าหมายติด stun นะ ปุ่มแล้วก็การโจมตีขึ้นไปจะเป็น boost damage เห็นไหมครับ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ต่อยปั้ง stun แล้วก็ต่อยเป็น damage เห็นไหมครับ การโจมตีขึ้นไปเป็น boost damage ทันทีนะครับผม สำหรับสายนี้ก็จะเป็นสายที่เล่นประมาณนี้ครับง่ายๆปุ๊บ โอเคนะครับผม พอเราเล่นมาถึงเลเวล9นะครับก็จะเป็น Unite Move นะครับ สำหรับ Unite Move ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายสีนี้นะครับเป็นสายสีแดงนะครับผมก็ skill นี้ครับจะเป็นการที่เราจะต้อง dash ไปนะครับไปในที่เป้าหมายอย่างนี้ครับจะมีให้เราเลือกได้นะครับทิศทางนะครับผม นี่ครับ ก็โจมตีใส่เป้าหมายนะครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยจะลอยขึ้น ปุ้งเห็นไหมครับ แล้วเมื่อเป้าหมายเนี่ยลอยขึ้นเนี่ยไปกระแทกโดนนะครับ monster ต่างๆก็จะโดน damage ซ้ำซ้อนอีกหนึ่งครั้งนะครับผม เวลาเรากดเนี่ยนะครับ skill นะเราสามารถที่จะบังคับทิศทางให้มันลอยไปได้นะ เนี่ยผมต่อยให้ดูนะปึ้งแล้วผมก็จะเลื่อน เห็นปะมันจะเลื่อนไปทางนี้แทนเห็นปะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับเราต่อยแบบที่เราไม่ได้สนใจตำแหน่งถูกไหมครับเราปล่อยแล้วก็เราต่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยทิศทางเลยเนี่ยมันจะเป็นการต่อยลอย stun แล้วก็ลด cooldown ของท่า Wicked Bolt เฉย เห็นไหมฮะ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะตรงนี้ ผมเลือก Urshifu มานะครับวูลาออส ก็นะครับสำหรับ item เนี่ยนะครับผมจะใช้ item เป็นแบบ recommend แล้วกันนะฮะ ก็เน้นต่อยหนักหน่อยนะครับก็เอาเลนเอาโฟกัสเลนออกนะไม่เน้นแบบว่าติด cri นะครับ ก็ถ้าสายต่อยหนักเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามา ใช้เป็นพวกเพิ่ม damage แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอใช้คนข้างล่างแล้วกัน โอเคครับผมก็ลุยกันเลยนะฮะ ในส่วนของวูลาออสมี skin อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ในทีมเรามีสลาล่าครับมีซดอน มีแมมมูแล้วก็มี ยูคุโบสึนะครับผมเป็นเจ้ากระรอกนะ วิ่งเลนเลยแล้วกันนะครับเลนล่างนะ อย่ามาดูกันนะครับว่าสายต่อยหนักเนี่ยสายชาร์จต่อยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า damage ค่อนข้างจัดนะฮะ ถ้าเล่นดีๆหรือจับจังหวะดีๆคือโหดมากๆนะครับสำหรับ สายนี้นะครับ มาเลยนะครับ สายต่อยหนักนะครับต่อยหนักไม่สนลูกใครนะครับมาเลย จัดมานะครับผมตรงนี้ มาเลยนะครับ เต็มแล้วเรียบร้อยครับผมเข้ามาแล้วไปครับ วิ่งเลยล่างเลยนะครับเป็นดาคุมะนะฮะร่างเล็กนะครับ นี่ฮะต่อยแม่งไปดิ คุณครับเรียบร้อยครับโอ้ มากับลิซาดอนเอ้ย ฮิโตคังเงะนะครับผมตรงนี้ เอาละครับ โดนเรียบร้อยฮะ ก็สำหรับถ้าไอ้ถล่มหินเลยนะครับ มันชาร์จได้ด้วยนะเพราะผม ต้องรีบใช้เนี่ยถ้าพุ่งหัวชนก็จะเป็นถ้าชนแล้วทำให้เป้าหมายติดสตันนะครับ มันจะขึ้นดาวเลยนะฮะก็ขยับไม่ได้ชั่วขณะนึงแหละ นี่ครับชาร์จต่อย แรงนะครับเฮ้ยไอ้ลักกี้มา นี่แหละโดนไปดิ ลุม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  ไปดินี่หนีเหรอหนีอะจ๊ะ พุ่งไปดิวืดครับ พุ่งไปดิอ้าวแล้วครับหยุดนิ่งแล้วหยุดนิ่งเอ้ยโอ้เดี๋ยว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 แม่งเอาพวกมาครับเอสเบิร์นแม่งตีเร็วด้วยตัวนี้ นี่ กัปตันเรือกัปตันเรือเอสเบิร์นนะฮะ skin มัน โอเคผมเก็บเจ้าทิมเบอร์เซลก่อนแล้วกัน ไอ้ร่างเล็กมันนะ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ล่ะ level up ไปดินี่ล่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโดนเอฟโซ โอ้แม่งมา3ตัวเอ้ยแม่งมาเก็บเบอร์รี่ไปเลยโอ้โหดูนิสัยนะครับนี่ล่ะ นี่ล่ะไปไปไล่ไล่ไล่ ไป โอ้โหเฮ้ยลืมลืมลืมโอ้โห เกือบครับ โอ้โห แม่งเอ้ย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไร กว่าจะเลือกนะครับเจ้า อูราโอสได้นะครับมีคนเล่นเยอะเหมือนกันผมกดไม่ค่อยทันเขา กดทันก็เลยจัดคลิปมาให้ดูสักหนึ่งคลิปแล้วกันมาครับผม แพ้ชนะไม่รู้นะครับเกมนี้นะครับผมไม่สามารถมองรู้อนาคตได้ แต่ว่าจะเล่นให้ดีสุดไม่รอดแล้วครับดีที่สุดนะฮะประเด็นคือตอนนี้ครับผ่านมา2นาทีครับยังไม่ได้ชูสักแต้มเลยคิดดูแล้วกัน ตอนแรกว่าจะมาหวังเอา MVP สักหน่อยเนี่ย ดูท่าแล้วเอาตัวรอดก่อนดีกว่า <laughs> เอามาครับไป ผมมากับน้องเพลินกังอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้เขาเป็น เพื่อนในเกมครับ เล่น Pokemon Unite ครับ แต่เขาอยู่ทั้งบนว่ะอยู่ตรงป่าเขาป่าอยู่เล่นเป็นสลาวล่าไม่อย่าโดนไปดีนี่อ่ะครับผมเลือกสายแล้วครับมาแล้วครับหมัดอะไรวะ อัฐการทักอย่างนะ อ่านยากอะนะครับ มา ผมเรียกเป็น Wicked Bow แล้วกันนะชื่อภาษาอังกฤษ มันเป็น skill ชาร์จต่อยครับแรงโคตรนะฮะจังหวะที่เราชาร์จต่อยเนี่ยเราจะเดินช้านะแล้วก็แต่ว่าเราจะถึกขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราชาร์จอยู่ในวงล้อมมันเนี่ยเราก็จะโดน damage เบาลงครับแต่ว่า damage ผมบอกเลยว่าเป็นพันนะครับเมื่อกี้ผมต่อยดูนะเป็นพันเดี๋ยวผมไม่ได้ทำให้ดูนะฮะ มาชาร์จ อ้าวเวรกรรมกดผิดเอาใหม่ ต่อยธรรมดาก็ประมาณ 400-500 นะ แต่ถ้าชาร์จเนี่ยคือประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ได้นี่ล่ะโดนไปดีโดนไปดีอะไรอะไรไอ้อะโดนตัวแตกครับไอ้ล่ะตัวแตกไปดีมาแล้วครับท่าสับคอครับจัดมาแล้วครับ ท่า Toss Chop นะฮะ ของผมเล่นเป็นภาษาไทยนะแต่ว่าใครที่เล่นเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นอีก skill อีกชื่อหนึ่ง คือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็น Touch Chop นะครับ Toss Chop นะฮะ ข้างล่างจะเป็น Wicked Blow นะครับผม โดนครับโอเค8คะแนนชูดเลยนะครับ นี่ล่ะหลังจากที่2นาทีแรกไม่ได้ชูดครับ2นาทีถัดมานี่ผมชูดเป็นว่าเล่นเลย นี่ครับมาเข้ามาดิ ผมบอกเลยว่าถ้าชาร์จเกินไอ้ขีดที่มันกำหนดอะ ต่อยเกือบ 2,000 นะเลเวลประมาณนี้เมื่อกี้ผมต่อย 2,000 กว่า นี่ครับโอ้โหที่นี่ต่อยธรรมดาก็แรงอะดูดิ ต่อยธรรมดาประมาณ300กว่านะถ้าติดคลิปประมาณ500โอเคครับป้อมแตกไป1แล้วนะครับแถวบนเขาเล่นไปแล้วนี่เรียบร้อย5แต้ม คือพยายามอย่าเก็บบอลกับตัวเองเยอะนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเก็บเอ้ยไม่ไงมาแล้ว S S เรียบร้อยตัวแตกไปดิ S เฮ้ยมาแม่งมาช่วยนี่แหละต่อยอยู่ดิอู้ พันกว่านี่โดนครับนี่แหละไปไหนแฮปปี้นัทแฮปปี้นัทแฮปปี้นัทเหรอแฮปปี้นัทเหรอ อ่ะครับเก็บเลจีล็อกต่อไม่มีใครมาช่วยเก็บเลยอ่ะมาแล้วมาแล้วแล้วช่วยกันหน่อยเร็วยูโรโคเบสึ เราสามารถเก็บเบอร์รี่ของยูโรโคเบสึได้นะครับ เป็นเบอร์รี่ที่เอาไว้เพิ่มเลือดด้วยโคตรดีเอ้ยมาแล้วเอสเบิร์นเฮ้ยแม่งมาแจมนิสัยแม่งโดนนี่ไงนี่ไงตัวแตกเลยครับโหเจอยูโรโคเบสึตีครับล่วงเลยเมื่อกี้อ่ะเรามาลุมกันเฮ้ยแอปปี้นัทมาอีกแล้ว เรียบร้อยครับเก็บเลจีล็อกได้นะครับผมได้เกราะด้วยเห็นไหมครับได้เกราะแล้วก็ทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับไปเลย โอ้ไม่ทันแล้วไม่ได้ชูแน่เลย21เอ้าโดนสกัดได้อยู่ครับ ผมเป็นคนตีป้อมแตกนะครับผม มาแล้วครับ2-0แล้วเหลือครึ่งนึงครับ5 นาทีครับมายังไงต่อ แล้วครับนำห่างเลยนะครับเพราะว่า โอเคนี่มาแล้วเหยื่ออย่าดูนะนี่ล่ะ นี่ล่ะโดนอุ้ยดู 2,100 โคตรแรงครับบอกกันเลยผมบอกกันแล้วว่าหมัดมันแรงมากครับ นี่ครับ อันนี้เล่นสายต่อยแรงนะฮะ สายชาร์จต่อยนะครับ ต่อยหมดครับไม่สนลูกใครครับมา อ้าวเจอเหยื่อครับเอาเอ้ยดีครับมาดิมาดิยับไปหนึ่งดอกตีอะไรยับไปหนึ่งดอกแม่งหนีไปแล้วเว้ยหนีเข้าป้อมมาแล้วนี่ก็ถ้าหนีแล้วก็แถวๆนี้แหละ ตูม หมัดเดียวตายครับโหดเกิน เขาขึ้นไปหาน้องเพลินจังก่อนนะฮะ ข้างบนนะฮะ เรา Plern Zone ครับน้องเพลินจังไปครับไป ชูดก่อนครับ8แต้มนะเฮ้ยโอ้โหทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งนี่คือข้อหาทะลึ่งครับไม่นะอะไรเองยังไม่เปลี่ยนร่างเป็นคาริกี้เหรอนี่ไงโดนไปดีกระเด็นครับ ultimate ของตัวสายนี้นะครับสายแดงเนี่ยนะครับร่างไอ้ skill แดงเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า ต่อยลอยแล้วก็กระเด็นนะครับแล้วก็ไปทำ damage ซ้ำซ้อนนะ ไม่เหมือนอีกสายฟ้านะครับถ้าเป็นสายธาตุน้ำเนี่ย มันจะเป็นต่อยรัวนะฮะ โตไม่ดีโตไม่ดีแยบแยบเขาเรียกหมัดแยบครับ เอาละครับไป20แต้มนะฮะไม่มีใครด้วยครับผม จัดไปอีกหนึ่งนี่ละ ชุดรัวๆเลยนะครับช่วงหลังเนี่ยนะฮะ2นาทีแรกโหเสียดายไม่ได้ทำแต้มเอ้าเวรกรรมโดนเก็บเลจิครับไปแล้วแม่งลากไปแล้วฮะ สกัดสักคนเนี่ยวะไม่มีใครสกัดเลยเหรอ ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ ถ้าปล่อยให้เลจิมันไปชูดได้มันจะได้20คะแนนนะเนี่ย แล้วก็จะชูดแบบไม่มี cooldown ด้วย นี่เรียบร้อยครับต่อยไปดิคลิตอนนี้คลิผม683นะ เลเวลประมาณ12นะฮะโอเค มานี่ครับโอ้ย ตีละโอ้โห ขี้กลุ่มขี้กลุ่ม เฮ้ยมาแล้วอะไรวัดปะล่ะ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 นี่ไงวัดปะล่ะ โดนดิอ้าวแอปโซยังไงได้ข่าวว่าเร็วได้ข่าวว่าเร็วนี่ล่ะได้ข่าวว่าเร็วตัวบางไม่ใช่เหรอ ตัวบางไม่ใช่เหรอตัวบางไม่ใช่เหรอ ล่วงไปดิต่อยหมดไม่สนลูกใครครับมาดิ เอ้าเวรกรรมโอ้โหป้อมแตกซะก่อนเดี๋ยวไปตีป้อมล่างแทนเอ้ยนั่นน่ะใคร ฝากด้วยฝากด้วย เซลเราล่าไปไล่ตีแล้วเมื่อกี้ เซลเราล่าไปตีครับโอ้โอเคเฮ้ยมาดิแอปโซยังไงจะวัดปะล่ะวัดปะล่ะนี่วัดปะล่ะ2,000 ตัวแตกครับพี่น้องโหดเกินเอาป้อมกลางก็ได้เฮ้ยแม่งเอ้ย อ่ะเก็บให้หน่อยเซลล่าเรียบร้อยครับ เซล่า skin เถื่อนครับไปโอเคป้อมล่างโอ้โหฉลุยครับ39จัดไปดีครับอีกหนึ่งป้อมครับผม มา ชูดตีล่ะเรียบร้อยจบแล้วครับเหลือป้อมสุดท้ายเหลือป้อมกลางไม่เหลือแล้วนะมันเหลือแต่ป้อมหลักเฉยๆสบายเลยครับ เอาละครับเลคอซ่าเกิดแล้วนะฮะผมไปลุมตีกัน อะไรอะไรอะไรไม่กล้าออกเว้ยมันไม่กล้าออกมาเว้ย อะไรอะไรเอสเบิร์นอะไรอะไร อะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนติดเผาไหมนี่ล่ะโดนไปดิผมแม่งได้เกาะเว้ยไปปล่อยมันไปมันเอ้ยนี่ไงอ้าวแอปโซสวัสดี อันนี้เรียกข้อหาเดินสวนทางครับเดินมองหน้าก็โดนเนี่ยครับไปนะครับโอเคมีเซราล่ากับลิซาดอนอยู่ตรงกลางนะครับไปเลย เดี๋ยวผมดูจังหวะก่อนนะครับผมไม่รีบตายเลยตายเลยอ่ะผมขอแล้วกัน ตุบเรียบร้อย <laughs> อะไรวะ มาที่หลังดังกว่า โอเค เราตีเลโกซ่าได้ครับ โอ้โหแจ่มเลย อะไรอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย45คะแนนชุดแบบไม่ต้องรอ cooldown นี่ล่ะ 90 นะฮะ ไลท์สกัดครับผมเรียบร้อย MVP อยู่ไหนครับ อยู่ตรงนี้แหละนะฮะนี่ต่อยแม่ง ต่อยแม่งดิ ตัวแตกดิ ตีล่ะเฮ้ยแม่งหนีเข้าป้อม แม่งหนีเข้าป้อมในนี่อ่ะแม่งไปเพิ่มเลือดเหรอ ไปเพิ่มเลือด <laughs> โอ้โคตรชุลมุนเลยครับตรงนี้ โอเค วนๆอยู่นี่แหละ50อ้าว อ้าว เดินผ่าน ข้อหาเดินผ่าน เอาอะไร อะไร นี่ล่ะ เดินผ่าน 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 <laughs> เฮ้ยโคตรโหดเลยอะเอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆครับ เอาดีๆ นี่ล่ะ โดนไปดิ อะไร อะไร ยาจี ยาจี โอเคครับ เหลือ 28 วินะ โอ้ยค่อนข้างขาดลอยอ่ะ เกมนี้นะฮะ เราน่าจะชนะแหละนะครับ แต่ว่ามาลุ้นกันว่าจะชนะเท่าไหร่ แล้วก็เราได้คะแนนเท่าไหร่นะ ตีล่ะ เรียบร้อยครับ ตีล่ะ ต่อยหมดไม่สนลูกใคร ไม่รู้ ไม่รู้หรอก ไม่รู้ลูกใคร ต่อยไม่ให้หมด ตรงกลางนี่แหละ ยัดเข้าขมับหน้า โอ้โห 2,400 <laughs> ตีล่ะ โดนไปดิเฮ้ย ชุดก่อน ลืม โอ้โห เวลาหมด ลืมดูบอลตัวเองครับ โอ้โห เจ้าชูได้อีก 28เสียดาย เสียดาย โอ้ย โอเค โอ้ ขาดลอยครับ ดูคะแนนครับ โอ้โห MVP ครับผม เลยลอยมาเลยครับ 289โห ถ้าเมื่อกี้ชุดได้นี่คือได้ 300 นะ โอเค ค่าไป 16โห 16 คิวอ่ะ คิดดูแล้วกัน โหด โหดเกินนะครับผม เพลินจังเซลาล่าได้ที่ 2 นะฮะ โอ้โห จัดไป 196 นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe เข้ามาโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ โหดจัดจริงๆ